ทำดู
หาอะไรลูก
หานี่
มีดอยู่ไหนคะ
มีดไม่อยู่ไม่อยู่มันหา มีดไม่มีแล้วมีดมันหมดแล้ว
เอามีดหายไปไหนเมื่อกี้หนูยังใช้อยู่เลย
เฮ้ย หนูใช้อยู่เลยเนี่ย เอามาไม่หมดในนี้
เจอยังคะ
ยังไม่เจอเลย
มาแม่ช่วยหาไหม
ต้อง เดี๋ยวหนูหาเองให้ ไปดูกับไหนไม่รู้ เอาฟ้องอยู่ไหนนี่ เอาฟ้องสีฟ้าหายไปไหนแล้วเนี่ย เอาแม่ตัวสีฟ้าหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้ไหมหนูหาเจออะ ไปกินเปล่า กินนี่ ไปด้วย เลือกจริงๆเลย จะทำดู ไข่หวาน นี่ โอ้ยนี่เหมือนย่าเลยอ่ะ แม่
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
คนนี้ตัวนี้
กระทะ
กะทะ
ถูกต้อง
กะทะ